เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ Hyundai All New Santa Fe Hybrid นะครับ มี 2 รุ่นย่อยให้เลือกครับ Exclusive อยู่ที่ 1,599,000 บาท และรุ่น Prestige 1,749,000 บาทนะครับขุมพลังเป็น Hybrid 1.6 ลิตรเบนซินเทอร์โบ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวมอยู่ที่ 232 แรงม้านะครับ แล้วก็มี Hyundai Smart Sense แบบครบถ้วน จุดเด่นสำคัญของ All New Santa Fe นั้นคือตัวถังรถที่มีขนาดใหญ่และยาวนะครับ โดยเฉพาะถ้าในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยความกว้างเนี่ยก็ 1.9 เมตรนะครับ และความยาวเนี่ยราวๆ 4.8 เมตร ฐานล้อ 2.8 เมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายาวถ้าเทียบกับรถ C-SUV ในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะฉีกแนวพอสมควรสะท้อนถึงความเป็นฮุนไดในยุคล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับ ทาง Hyundai Mobility ประเทศไทยตั้งเป้านะครับว่าตัว All New Santa Fe นั้นจะมียอดขายตกเดือนละ 100 คันนั่นเองนะครับ ซึ่งณวันนี้พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วง 3 เดือนหลังจากนี้นะครับมีรถพร้อมส่งมอบถึง 300 กว่าคัน ซึ่งทาง Hyundai เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว ราคาที่ทำได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งมาจากการนำเข้าจากประเทศเวียดนามทำให้ได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเต็มๆนั่นเองนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราอาจจะเจอกันแบบเรียกน้ำย่อย แต่เร็วๆนี้เราจะได้ลองขับเจ้า All New Santa Fe กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าการขับขี่นั้นเป็นอย่างไรและจะสู้เจ้าตลาดได้มากแค่ไหน รอชมกันได้ที่Carsideteam ครับ